สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกันกับเอิงอีกแล้วที่ช่อง Cha- Oengoei ค่ะ วันนี้นะคะอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาในคลิปนิดหนึ่งนะคะ พอดีว่าพี่ข้างบ้านเนี่ยกำลังมีงานปาร์ตี้กันนะคะ ซึ่งก็เป็นปาร์ตี้วงเดียวกันนี่แหละ เดี๋ยวเอิงถ่ายคลิปเสร็จก็จะออกไปแจมกับเขาเหมือนกันนะคะ วันนี้แสงอาจจะจ้านิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาเย็นแล้ว แล้วเอิงต้องใช้แสงจากกล้องเนี่ยช่วยปรับให้มันสว่างขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการโฟกัสนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เอิงกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อ option เสริมดีหรือเปล่านะคะ ก็ขอดูไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะตัดสินใจดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็คงจะเห็นปกคลิปกันไปแล้วว่าเอิงจะมารีวิวอะไรนะคะ สิ่งที่เอิงจะเอามารีวิวแล้วก็พูดถึงกันในวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็น Meilinda mini block shadow นะคะ ซึ่งเอิงสอยมาทั้งหมด 3 เฉดสีเลยนะคะ ก็หน้าตาจะเป็นพาเลตละ4สีแบบนี้นะคะ เห็นปะซึ่งเขาออกมาด้วยกันทั้งหมด 3 โทนสีนะคะ ก็จะมีเบอร์ 01 Nude Pink นะคะ ก็จะเป็นกล่องสีแบบนี้นะคะ ชมพูแบบนี้ แล้วก็เบอร์ 02 นะคะ เป็น Happy Peach นะคะ แล้วก็เบอร์ 03 เป็นเบอร์ Brown Sugar นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเอิงจะแกะให้ดูด้านในนะคะ อันนี้เอิงเพิ่งได้มาเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ แล้วก็เอามาลองเล่นวันนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าโชว์เพื่อนๆในหน้าสดมาหลายคลิปติดต่อกันแล้วก็ลองเปลี่ยนโหมดดูบ้างเนาะ แกะมาด้านในนะคะ ก็จะเจอกับตลับอายแชโดว์แบบนี้นะคะ มี4สีน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งโทนสีเนี่ยจะเหมาะกับสาวๆที่เป็นสายเกานะคะ หรือว่าเป็นคนที่แต่งหน้าโทนแบบอ่อนๆนะคะ สีที่เอิงกำลังโชว์อยู่นะคะ คือเบอร์ 01 Nude Pink นะคะ ก็จะเป็นโทนแบบสีชมพูนูดๆนะคะ เดี๋ยวเอิงจะสวอตให้ดูเนาะ เปิดมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีกระจกนะคะ แล้วก็จะเป็นอายแชโดว์สีแบบนี้ไม่แน่ใจว่ากล้องมันโฟกัสไหมนะทุกคน นะคะ แล้วเขาก็จะมีแปรงมาให้สำหรับโทนสีนี้ก็เป็นสีแบบชมพูสุภาพเลยนะคะทุกคน เป็นสีที่ สาวหวานน่าจะชื่นชอบกันนะคะ ก็เดี๋ยวเอิงจะสวอตให้ดูเลยนะคะ มันจะมีสี shimmer 2สี แล้วก็สีเนื้อ matte 2สีนะคะ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็น shimmer นะคะ อันนี้เป็นสี shimmer นะคะ2สี แล้วก็ เดี๋ยวจะลอง swatch เนื้อ matte นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีที่สวอตออกมานะคะ จากพาเลตเบอร์ 01 Nude Pink นะคะ จะเห็นว่าสีเนี่ยมันอ่อนมากทุกคน แล้วก็ ถ้าใครที่แบบแต่งหน้าไม่ค่อยเก่งนะคะ หรือว่าเป็นพวกมือใหม่เนี่ย น่าจะใช้ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นมือโปรแล้วนะคะ อาจจะต้องมองผ่านไปเพราะว่าสีมันอ่อนมากทุกคน เอิงก็ไม่คิดว่ามันจะสีอ่อนขนาดนี้นะคะ แต่สำหรับส่วนตัวเอิงเนี่ยเอิงไม่ได้มีปัญหานะคะ เพราะว่า อย่างที่ทราบกันว่าเอิงไม่ได้เป็นคนที่แต่งหน้าจัดนะคะ เพราะฉะนั้นสีที่เป็นสีแบบธรรมชาติแบบนี้เอิงก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้โดดเด่น แล้วก็มันก็ไม่ได้แบบ ฉูดฉาดจนเกินไปนะคะ สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเนาะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเอิงจะสวอตอีก2พาเลตให้ได้ดูกันนะคะ อันนี้เป็นพาเลตเบอร์ 02 นะคะ เป็น Happy Peach นะคะ ก็จะมีสี shimmer 1สี แล้วก็เป็นเนื้อ matte 3สีนะคะ ซึ่งโทนสีเนี่ยก็จะคล้ายๆกับสี Nude Pink เมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีความเป็นพีชขึ้นนะคะ มีความอมส้มขึ้นเนาะ ลอง swatch เลยนะคะ มีความรู้สึกว่าเนื้อ shimmer เขาอะทุกคนมันมีฝุ่นเยอะไปหน่อยอะนะคะ จริงๆแล้ว meilinda นี่น่าจะเป็นแบบแบรนด์เครื่องสำอางแบบราคาถูก ยุคแรกๆเลยนะคะ ที่ ทำ เครื่องสำอางออกมานะคะ แต่มีความรู้สึกว่าหลังๆอะคุณภาพของเครื่องสำอางแบรนด์ sivanna หรือ odbo เนี่ยแซงเขานะคะทุกคน อันนี้ก็คือเบอร์ Happy Peach นะคะ สีอ่อนมากทุกคน คือแสงอาจจะจ้าก็จริงแต่ว่าคือของจริงก็อ่อนแบบนี้แหละทุกคน ค่ะ ต่อไปนะคะ เบอร์ 03 Brown Sugar นะคะ ก็ ด้านในก็จะเป็นสีแบบนี้ นะคะ ก็จะมีความเป็นสีน้ำตาลที่สุดนะคะ แล้วก็มีเนื้อ shimmer 2สีนะคะ แล้วก็เนื้อ matte 2สี คือมีความรู้สึกว่าสีมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะทุกคน เห็นปะ อันนี้ เดี๋ยวขอ shimmer อันนี้ นี่นะคะ เบอร์ 03 คือมีความรู้สึกว่า สีมันไม่ค่อยออกอะทุกคน แล้วก็ คือเนี่ยเอิงไม่ได้แบบเบามือเลยเห็นปะ เห็นสีนี้ไหม คือเนี่ย เอิงพยายามที่จะแบบ จิกสีขึ้นมาสวอนนะคะ จะเห็นว่าเป็นแบบเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเสียงที่เข้ามามันดังขนาดไหนนะทุกคน ค่ะ วันนี้เอิงก็มีการแต่งหน้ามาบางๆแล้วนะคะ เพื่อที่จะมาลองเจ้าตัวอายแชโดว์ตัวนี้ ซึ่งวันนี้สีที่เอิงจะลองเล่นนะคะ จะเป็นเบอร์ 02 Happy Peach นะคะ ซึ่งเอิงไม่ค่อยได้แต่งโทนนี้เท่าไหร่เนาะ ถ้าจะแต่งตาเนี่ยเอิงจะมักเน้นไปในโทนของน้ำตาลนะคะ ทุกคน เพราะว่าบุคลิกเราเป็นแบบ ห้าวๆลุยๆนะคะ ก็จะไม่ค่อยแต่งแบบสายหวานสักเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเอิงจะมาลองเล่นเจ้าตัวนี้ดูนะคะ ว่ามันแต่งออกมาแล้วจะเป็นประมาณไหนนะคะ สีแรกเลยที่เอิงจะใช้เอิงมองไม่ค่อยเห็นเลยทุกคน คือสีมันแบบใกล้เคียงกันไปหมดเลย สีแรกที่เอิงจะใช้เอิงจะใช้เป็นสีนี้ นะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตาก็จะลองใช้กับแปรงของเราแต่ว่า พอใช้แปรงแล้วมัน จิกเนื้อสีขึ้นมาค่อนข้างโอเคเลยนะทุกคนดูดิ เนี่ยทุกคนเห็นปะพอใช้แปรงแล้วมันจิกสีค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเอิงจะทาสีนี้ให้ทั่วเปลือกตาเลยเนาะ เอิงไม่ค่อย ทุกคนเห็นสีไหม เดี๋ยว อันนี้เป็นเนื้อแมตต์นะคะทุกคน พับเขาเวลาทาบนตาแล้วไม่ได้นุ่มแบบที่สัมผัส กับมือนะคะทุกคน เจ็บอะ ไม่โอเคนะคะ อันนี้ไม่โอเคเลย เดี๋ยวเอิงขอเปลี่ยน ไปใช้แปรงของเอิงนี่แหละ นะคะ ทาสีให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ แล้วก็ ทามาจนถึง ขอบตาล่างด้วยนะคะ คือตอนนี้มันมืดแล้วทุกคนเอิง ส่อง กระจกไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตแต่งผ่านเลนส์กล้องเลยนะคะ คือพอทาบนตาแล้วมันก็ โอเคอยู่นะ มีสีมีสันอยู่นะคะ ไม่ได้แบบสีอ่อนเหมือนตอนสวอตที่หลังมือเท่าไหร่ นะคะ เห็นปะ สีต่อไปเอิงจะใช้สีที่เข้มขึ้นนะคะ เป็นสีตรงนี้นะคะ ในการคัดเบ้าลงมา พอใช้แปรงแล้วมันมีความเป็นฝุ่นแบบเนี่ยทุกคนเห็นปะ เนี่ย มีเป็นฝุ่นออกมาเยอะมากเลยนะทุกคน อันนี้เอิงต้องใช้กับอันนี้แหละ เพราะว่า เอิงเคยพูดไว้ตั้งแต่คลิปแรกๆนะคะว่า เอิงมีปัญหาเกี่ยวกับ ดวงตานะคะ เพราะฉะนั้นเอิงเลยแบบ อักเสบง่ายนะคะ ก็จะทาไปตรงบริเวณกระบอกตาด้านเขาเรียกอะไรหางตาตรงนี้นะคะ ให้สีเนี่ยมันเข้มขึ้นแล้วก็มันดูลึกขึ้นนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการโฟกัสนิดนึงต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้แสงธรรมชาตินะคะ กล้องมันก็จะมีความหน่วงนิดนึงนะคะ สีก็จะเป็น ประมาณนี้เลยเนาะ ใช้แปรงนะคะในการเกลี่ยให้ทุกอย่างมันดูเป็นเรื่องราวเดียวกันนะคะ คือถ้าพูดถึงตัวเนื้อสีอะมันก็โอเคนะคะ มันก็สวยอยู่ แต่ว่ามันมีความแบบ ฝุ่นเยอะ แล้วก็อาจจะต้องแบบว่า จุ่มหลายๆรอบนะคะ สีมันถึงจะติดออกมาเนาะ เดี๋ยวเอิงจะใช้สีที่เป็นสี shimmer นะคะ สีนี้ มีสีเดียวนะคะในพาเลตนี้ แตะไปตรงบริเวณกลางตานะคะ อันนี้เป็นพื้นฐานของคนแต่งหน้าเลยเนาะ จะต้องแบบมีการ top up ตรงบริเวณกลางตานะคะ ซึ่งถ้าแต่งหน้าไปทำงานจริงๆเอิงก็ไม่ได้ขนาดนี้นะทุกคน บางทีก็ไม่แต่งเลยนะคะ หรือถ้าแต่งก็จะประมาณ 1-2 สีพอ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอิงจะปัดมาสคาร่าแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาคุยกันท้ายค่ะทุกคนเอิงก็ไปปัดมาสคาร่ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ สี Happy Peach นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ตอนเอิงปัดมาสคาร่าเอิงใช้กระจกนะคะ ในการส่องดู สีที่เห็นนะทุกคนคือมันเข้มกว่าในกล้องนะคะ นั่นแสดงว่า pigment เวลาลงบนเปลือกตาแล้วอ่ะมันก็คือมีความแน่นอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนที่สวอตที่หลังมือเนี่ยเอิงอ่ะขยี้แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนาะก็เอาเป็นว่าแล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณานะคะสำหรับตัวเอิงเนี่ยเต็ม 10 นะคะสำหรับพาเลท meilinda ตัวนี้นะคะ เอิงให้สักประมาณ 8 แล้วกัน นะคะ คือตัวแพ็กเกจมันก็มีความแบบกระปุกกระปิกนะคะ สไตล์เกาหลีเนาะแต่ว่าเอิงไม่ชอบความเป็นฝุ่นผง เวลาทาแล้วมันเข้าตานะคะ ซึ่งเอิงเนี่ยเป็นคนที่ตาอักเสบง่ายนะคะ ในส่วนของ pigment เนี่ยเอิงมีความรู้สึกว่ามันมีความชัดเจนกลางๆนะซึ่งเอิงมองว่าด้วยราคาตัวเนี้ย เอิงได้มาในราคา 75 บาทนะคะ ตลับละ 75 บาท ซึ่งเอิงขอเปรียบเทียบกับ พวก sivanna Color หรือว่า odbo นะคะเอิงมองว่า 2 แบรนด์นั้นทำได้ดีกว่านะคะ แล้วก็มีราคาที่คุ้มค่ามากกว่านะคะ แต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยก็คือตลับมันเล็กแล้วก็พกพาง่ายนะคะ แล้วก็โทนสีที่เขาให้มาเนี่ยในสีสีเนี่ยมันสามารถที่จะแต่งได้ง่ายสำหรับมือใหม่นะคะ หรือว่าสามารถที่จะแบบ create look ง่ายๆขึ้นมาได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องมี skill ในการแต่งหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของโทนสี 3 โทนเนี่ยเอิงมีความรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกันหมดทุกอันเลยนะคะ เอิงไม่แน่ใจว่าเขาจะแยกชื่อมาทำไมนะทุกคนดูดิ เนี่ย แทบไม่เห็นความแตกต่างเลยทุกคนดูดิ คือมันดูคล้ายคลึงกันไปหมดเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่มองหาพาเลทที่แบบพกพาง่ายนะคะ แล้วก็สามารถ create look ง่ายๆได้นะคะ แต่งในชีวิตประจำวันได้ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวนะ ถ้าที่ลองใช้ดูกับราคาที่ได้มาเนี่ยอาจจะแบบ สูงไปนิดนึง ซึ่งเอิงก็ไม่เข้าใจว่าทำไม meilinda เขาถึงมีราคาที่แพงกว่า sivanna แล้วก็ odbo นะคะ ในหลาย ๆ อย่างของเขา ความรู้สึกว่า meilinda เนี่ยเขามีราคาที่สูงกว่า ในขณะที่คุณภาพของเขาเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างไปอย่างเห็นได้ชัดขนาดนั้นนะคะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้เอิงก็คงจะรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเอิงจะต้องออกไปจอยปาร์ตี้ข้างบ้านแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอิงด้วยนะคะ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะสำหรับวันนี้เอิงขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย